สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ทุกท่านเลยจ้าอ้าวได้เวลาดีดแล้วค่ะนี่ เสียงกรี๊ดกราดกรี๊ดกราดแล้ว ต้องแอบถ่ายนะคะนี่ เล่นคนเดียวตามธรรมชาตินะคะนี่ เล่นคนเดียวก็เฟี้ยว คนไม่ดื้อค่ะนี่ ก็จะดูประมาณนี้นะคะคนไม่ดื้อของเราอ่ะ เห็นอันไหนก็เล่นอันนั้นนะคะนี่ เล่นคนเดียวก็เฟี้ยว โน่นอย่างนอโน่นอย่างนอเล่น จับตามองดูดีๆนะคะว่านางเล่นอะไร ถ้าเห็นคนอยู่ใกล้ๆนะคะ ไม่เล่นเลยเอ้าเล่นเอ็ด พอจ๋ามาแล้วกวนอีกแล้ว
คณะท่องเที่ยวที่เดินทางมาถึงแล้วประสงค์จะเข้าชมการแสดงของช้างด้วยก็ขอแนะนำให้ เข้าสู่พื้นที่ด้านใน สนามแสดงช้างได้เลยนะครับ ผู้ที่อยู่รอบนอกก็ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ณจุดประตูทางเข้าด้านหลังช้างสามเสีย
ไม่เล่นแล้ว จิบอะไรเล่นเนาะโยนเล่นคนเดียวเลย ย้อนหยังลิ้นเนาะบัดนี้ แต่เวลานางดีดก็ดีดสุดยอดเลยค่ะนี่เวลาเล่นก็เล่นงองแงงงองแงง เล่นธรรมชาติกับตัวเองนะคะ มุมนิ่มๆหนูก็มี มุมเล่นรุนแรงก็มีนะคะนี่ มีหลากหลายมุมหลากหลายอารมณ์ เล่นกับตัวเอง เป่าเล่นแล้ว เป่าใบไม้เล่นนะคะ พ่อสั่งให้นั่งนะคะ จะสั่งหนูได้ไหม สั่งหนูได้ไหมเอ่ย นั่งตีนันนั่งตีนันท่านั่งตีนัน พี่อาแม่หนูไปด้วยเลย หิวครับหิวครับพ่อจ๋าหิวหิว เอา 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 เอาดีดเลี้ยวกัน แต่ละมือแต่ละดีเด้อกัน เอาเอา เล่นกับพี่ใบตองแล้ว จะถูใบตองให้ออกด้วยกัน พยายามนะคะ ความพยายาม ตอนนี้ตกมันอีกแล้ว 4 โมงเช้านี่เวลาประมาณนี้นะคะ เวลา4 โมงเช้ากว่าๆนั่น เวลาช้างน้อยนะโมตกมัน
แก่มากเลยเราไปได้ไหม
เล่นเสียงไม่มีนะคะ โอ้ อาจารย์แดงจะทนได้บ่น้อ อาจารย์แดงจะทนพิษนะโมไหวบ่ <laughs> เอาหางไม่ตองกล้วย หางตองกล้วย ออกจ้ะ เอา จะสลัดให้ออกให้ได้นะคะนี่ออกเลย บ่ยอม บ่ยอม ตอนนี้ดีดพ่อคุณยังจับไม่ได้เลย อุ้ย ความรุนแรงแข็งแรงของนางกัน แห้งทั้งแห้งมันดันต้นไม้จะอยู่บ่น้อหั่น แม่ๆเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย